สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะจะมาแนะนำ อินทผลัมนะคะ จะมีอินทผลัมพันธุ์บาฮีนะคะ อันนี้ก็บาฮีเหมือนกันนะสีแดงนะคะ บาฮีจะมีสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้อีกพันธุ์นึงนะคะ เป็นพันธุ์โคเนซี่นะคะ อินทผลัมพวกนี้สามารถทานผลดิบผลสด แล้วก็อบแห้งตากแห้งได้นะคะ อันนี้จะมีรสชาติหวานในตัวนะคะ มาดูพันธุ์แรกนะคะ อันนี้เป็นอินทผลัม พันธุ์บาฮีแดงนะคะ ขนาดผลจะพอๆกันกับบาฮีเหลืองนะนี่นะคะ มาดูอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นโคเนซี่นะ ผลจะออกเป็นเรียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น บาฮีแดงนะ ก็จะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็คือจะแตกต่างกันนิดนึง อันนี้โคเนซี่นี้เขาจะ ทนทานต่อโรคนะคะ แล้วก็ทนแล้งทนฝนนะคะ ลำต้นใหญ่คือลำต้นเขาจะใหญ่กว่าอินทผลัมพันธุ์ทั่วไป พันธุ์บาฮีพวกนี้นะคะ แล้วก็ ผลของเขาก็จะดกนะคะ สามารถปลูกแทนปาล์มเป็นประดับก็ได้นะคะ ช่วงที่มันแพงๆก็จะประมาณกิโลละ500-600นะ แต่ว่าโคนาซี่นะคะ ก็จะถูกลงมานิดนึงก็คือประมาณ200-300นะ แต่ช่วงนี้เทศกาลอินทผลัมนะคะ ถูกมากนะกิโลละ100นะคะ นี่นะคะ เรามาดูนะคะเม็ดเขาเป็นยังไงนะคะ ความแตกต่างของเม็ดเขานะคะ สามารถทานผลสดได้นะคะนี่นะคะ เหมือนรสชาติกรอบนะคะ หวานแบบไม่ติดฝาดเลยนะ ของบาฮีนะคะ โคนาซี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าสุกมากก็ไม่ติดฝาดเลยนะคะนี่นะคะโคนาซี่นะ นี่เป็น บาฮีแดงนะคะ หวานกรอบเหมือนกันนะ แล้วแต่ใครชอบรสชาติไหนนะคะ แต่ว่าบาฮีแดงนี่ก็แพงเหมือนกันกิโลละ500-600เหมือนกันนะที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ นี่นะคะ เม็ดก็จะเหมือนกันกับบาฮีเหลืองนะ ทีนี้มาดูโคนาซี่นะคะ เม็ดเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทานผลสดได้หมดเลยนะคะ อันนี้สุกแล้วนะ สามารถเอาไปอบแห้งนะคะ โคนาซี่เม็ดเขาจะยาวๆเหมือนผลเขาเลยนะคะ มงกุฎอินทผลัมนะโคนาซี่นะคะ วิธีการขยายพันธุ์หรือวิธีการปลูกเขาจะปลูกด้วยเนื้อเยื่อนะคะ แต่ว่าเม็ดก็สามารถปลูกได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเรานะคะ นี่นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ วิธีการเพาะเม็ดนะ เราลองเพาะดูนะคะ นี่นะคะมี3สายพันธุ์นะนี่เป็นบาฮีแดงนะคะ นี่นะคะ รากออกแล้วมันจะรากเขาจะออกตรงกลางเม็ดนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เราไปลงถุงดำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์โคนาซี่นะคะนี่นะคะ รากเขาจะออกตรงกลางแบบนี้นะ อันนี้เป็นบาฮีเหลือง ก็งอกเหมือนกันนะ นี่นะคะ เราจะลองไปปลูกดูนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะคะสำหรับใครที่ต้องการเมล็ดพันธุ์เพื่อไปทดลองเพาะหรือทดลองปลูก ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าปลูกด้วยเนื้อเยื่อก็ปลูกได้ แต่ว่าราคาต้นพันธุ์เขาจะแพงมากนะคะ เราก็ทดลองปลูกด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ